สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour อีกแล้วนะครับก็มาคุยเรื่องข้าวนะครับก็มาดูนะครับการส่งออกข้าวเมื่อปี2566นะครับปิดจ็อบที่ 8.7 ล้านตันครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับก็ไทยส่งออกได้นะครับเมื่อปี2566นะครับ 8.7 ล้านตันนะครับมูลค่า 5.1 พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับโอ้นะครับเป็นการส่งออกที่ มากพอสมควรนะครับในปี2566ครับพี่น้องครับราคาสินค้าทั่วโลกนะครับสินค้าการเกษตรเนี่ยครับก็ชะลอตัวนะครับ ของสินค้าการเกษตรนะครับแต่ประเทศไทยของเรานะครับกลับสามารถส่งออกสินค้าข้าวเป็นบวกได้ครับพี่น้องครับ นี่นะครับก็ปี2566นะครับก็ไทยสามารถส่งออกได้ถึง 8.76 ล้านตันนะครับเพิ่มขึ้น 13.7% จากปีก่อนที่ส่งออกนะครับได้ 7.71 ล้านตันนะครับสูงเกินกว่าเป้าหมายที่วางไว้ครับ 7.5 ล้านตันคิดเป็นมูลค่านะครับ 5,144.4 ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้น 29% จากปีก่อนที่มูลค่า 3,977 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็คิดการส่งออกเฉลี่ยของไทยปรับขึ้นจากตันละ 515 เหรียญสหรัฐเป็น 587 เหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นเกือบ 50 เหรียญสหรัฐต่อตันครับพี่น้องครับเป็นราคาที่สูงมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฤดูการผลิต 2566/67 ราคาข้าวเปลือกนะครับพุ่งนะครับขยับไม่หยุดนะครับก็เป็นราคาที่สูงนะครับ ก็ขายต่อตันนะครับ ยึดที่ 15,000 บาทต่อตันนะครับตอนนี้นะครับบางจังหวัดก็ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับสำหรับแนวโน้มการส่งออกในปี 2567 ทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยยังคงวางเป้าหมายไว้ที่ 7.5 ล้านตันครับพี่น้องครับโดยยังคงต้องจับตาว่า อินเดียนะครับ อาจจะหวนกลับมาส่งออกอีกครั้งในช่วงกลางปี 2567 หลังจากการเลือกตั้งทั่วไป นะครับผ่านพ้นไปในประเทศอินเดียครับซึ่งไทยต้องเตรียมพร้อมรับมือให้ได้ครับพี่น้องครับนี่ครับเพราะปัญหาตรงนี้นะครับการเลือกตั้งของประเทศอินเดียเสร็จนะครับอินเดียอาจจะกลับหวนคืนส่งออกข้าวอีกครั้งนะครับประเทศไทยก็เตรียมรับมือนะครับ พี่น้องครับมาดูราคาข้าวเปลือกครับตอนนี้ชาวนา ไม่มีข้าวขายครับขึ้นแต่ละครั้งชาวนาเทขายทุกครั้งครับพี่น้องครับมาดูนะครับราคาข้าวเปลือกที่โรงสีข้าวรับซื้อนะครับ ท่าข้าวธกส.อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 14,800 บาทต่อตันครับโรงสีราศีพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอราศีสไลนะครับรับซื้อที่ตันละ 15,000 บาทต่อตันนะครับโรงสีไฟไทยเจริญพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับรับซื้อตันละ 15,416 บาทต่อตันโอ้โหขึ้นมาแล้วครับโรงสีกิจ ทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 14,100 บาทต่อตันครับ โรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 15,000 บาทต่อตันนะครับโรงสีเต็กเฮงจังหวัดสุรินทร์อำเภอจอมพระนะครับและโรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,000 บาทต่อตันครับนี่ครับราคาเริ่มขยับสูงขึ้นแล้วครับพี่น้องครับขยับสูงทีไรนะครับเกษตรกรชาวนาชาวไร่ทุกท่านนะครับเทขายทุกครั้งนะครับพอเทขายเสร็จราคาข้าวก็ปรับขึ้นอีกครับ ชาวนาก็ไม่มีข้าวที่จะขายครับถึงฤดูกาลที่นะครับหมดข้าวขายแล้วครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเดือน มกราปลาย เดือนแล้วครับจะเข้าเดือนกุมภาครับข้าวนาปรังก็จะเข้ามานะครับข้าวนาปรังก็จะเริ่ม แตกรวงแล้วครับเริ่มสุกทยอยจะเข้ามาแล้วครับข้าวนาปรังหวังว่าข้าวนาปรังก็จะราคาสูงเช่นกันกับข้าวนาปีครับพี่น้องครับครับมาดูด้านราคาข้าวเปลือกนะครับหอมมะลิราคากลางนะครับข้าวนาปี 2566/67 ครับพี่น้องครับในโซนภาคอีสานนะครับ เริ่มรับซื้อนะครับตันละ 13,700 บาทนะครับ สูงสุดนะครับตันละ 15,250 บาทนะครับสูงสุดนะครับก็รับซื้อนะครับอันนี้คือราคากลางที่กำหนดไว้นะครับการรับซื้อนะครับขึ้นอยู่กับโรงสีแต่ละจังหวัดนะครับที่ผมกล่าวมานะครับส่วนราคาข้าวหอมมะลิที่ปลูกในโซนภาคเหนือตอนล่างนะครับก็จะมี นะครับจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์นะครับก็ รวมแล้วกันนะครับราคาที่รับซื้อนะครับเริ่มต้นนะครับรับซื้อนะครับ 13,000 บาทต่อตันถึง 15,200 บาทต่อตันนะครับก็ที่กล่าวมานะครับเป็นราคากลางนะครับที่รับซื้อแต่ละจังหวัดจะรับซื้อไม่เท่ากันครับพี่น้องครับมาดูราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับจังหวัดที่ปลูกกันนะครับในส่วนภาคกลางนะครับภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกนะครับจะรับซื้อตันละ 11,400 บาทนะครับถึงตันละ 13,400 บาทต่อตันครับราคาก็สูงเช่นกันนะครับข้าวเปลือกเจ้านาปีนะครับ ราคาข้าวเปลือกปทุมธานีก็ไม่แพ้กันนะครับนาปีนะครับก็เริ่มรับซื้อตันละ 13,200 บาทนะครับสูงสุด 14,700 บาทต่อตันครับพี่น้องครับโอ้นะครับไม่แพ้กันเลยครับราคาข้าวเปลือกดีมากนะครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับราคา ขายนะครับ โรงสีรับซื้อนะครับแข่งขันกันรับซื้อน่าดูนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าเกษตรกรไม่ได้สต็อกข้าวแล้ว ส่วนราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวครับพี่น้องนะครับก็ไม่แพ้กันรับซื้อสูงเช่นกันนะครับเริ่มรับซื้อตันละ 12,000 บาทนะครับสูงสุดตันละ 13,500 บาทนะครับโอ้สูงเช่นกันนะครับราคาข้าวเปลือกเม็ดยาวนะครับราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนะครับเริ่มรับซื้อตันละ 1,600 บาทนะครับสูงสุดนะครับตันละ 13,500 บาทต่อตันนะครับ ก็ ข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละก็รับซื้อสูงเช่นกันนะครับ ครับก็ฟังราคาข้าวเปลือกแล้วนะครับ ค่อนข้างจะขยับขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ มาถึงช่วงนี้นะครับเกษตรกรนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้สต็อกข้าวไว้แล้วนะครับ พอมีการ ประกาศขึ้นราคาแต่ละครั้งนะครับ เกษตรกรก็เทขายทุกครั้งนะครับ ข้าวก็ไม่เหลือสต็อกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกลไกทางตลาดนะครับ ช่วงนี้นะครับ ข้าวนาปีครับก็ไม่ได้สต็อกเอาไว้นะครับ เกษตรกรบางท่านก็ขายตั้งแต่เกี่ยวเลยนะครับ บางท่านก็สต็อกไว้ก็พอข้าวขึ้นก็พากันเทขายอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาข้าวขึ้นแต่ละครั้งนะครับ เราได้แต่ฟังราคาครับหมดข้าวแล้วไม่มีข้าวขายนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับมาร่วมกันพัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพนะครับ และรอการประกาศรับรองสายพันธุ์ในเดือนเมษายนนี้นะครับ ว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างที่ให้ผลผลิตต่อไร่สูงนะครับ มีคุณภาพน้ำหนักดีนะครับ ทนทานโรคนะครับพี่น้องครับ รอฟังข่าวนะครับ ว่ากรมการ ข้าวนะครับ จะประกาศรับรองสายพันธุ์ 8 สายพันธุ์นะครับ มีรับรองสายพันธุ์ชนิดใดบ้างนะครับ ที่ทนต่อสภาพแวดล้อมต่อภูมิอากาศทุกจังหวัดนะครับ ที่ประเทศไทยเราปลูกข้าวนะครับพี่น้องครับ ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนที่ให้คุณภาพและผลผลิตดีนะครับ ที่สูงนะครับพี่น้องครับ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ